ย่ามึงจับเบ็ดได้แข็งๆนะเนี่ยปลาผ่าเบ็ดไปเสีย มึงยังแรงจับเบ็ดมา
กูแล้ว
อ๋อ มึงต้องถกเลยจังหวะมันตอนมึงถกเลยมันติดปากมัน
มันไม่โทษ
มึงยังแรงถกมา
ยัง ไม่โทษ
ไปแต่เดียวมันตอนเลยเดียวนี่ พอมันตอนบุบดึงเลยนั่นนี่นั่นนี่นั่นนี่ อ๋อปะอ๋อกูบอกแล้วจับไอ้เข่ง กูบอกเลยจับไอ้เข่ง
เหลืองมันแดงแล้ว
กูเป็นห่วงแล้วไม่มีแรงจะดึงเดียว กิโลตัวนั้นนะ
ไม่เพื่อจะป่าพุ่งครับ
ร้อยจริงไอ้ย่าตกได้ตัวเล็กปลาพุ่งเลย กระตุ้ยหาเกี่ยวไม่ค่อยตัดไม้ไผ่อะ ไม่ใช่แต่คนพกเบ็ดนี่
ไปบ่อเนี้ย
เออมันนั่นก็ได้
เก่งส้มดีว่ามึง
เก่งซ้อมเร่มเก่งกินเก่งซ้อมไก่มัดก่อน
อย่าเบ็ดมาอย่าเบ็ดมา
อะไรท่านไปนั่งยิน
<laughs> มึงจะแก้มไปหนังยิ้มน้ำมอขาวรู้ไป แม่ผมเป็นตกได้ถึงต่อมา มึงจิกมันไปหนังเล่งในบังเกอร์ดีอ่ะ
โอ้ยปู
<laughs> ก็ว่าตกปลามันตกปู ตกปูก็ตกระยองเออ อะไร บอบนัด
เนี่ย หลังนัว